นี่ละ ไม่สังเกตจะเห็นเขาได้ยังไง เดินประมาณรอบนึงแล้วแหละ
นี่ไงมันตื่นละ
อะไรวะ
อาบน้ำ
ป๊อดรังสวยมาก
โอ้ นี่ไง
เออเออเออ
เอ้ยมาได้กันวะ
น้ำ กัดหัว เฟื่องฟ้านะมันอยู่ง่าขาม หนูถอยหลังถอยหลังไปถอยหลังไปเออ นั่นนั่นเอาง่าขามตัดอ่ะนะเขาสิดึงออกถึงปลายไม่หุ่น
เออ เออเออ
อืม เอาไฟขึ้นใหม่แห้งหรือเปล่า
พี่เจเอาเก้าอี้มาให้หน่อย
เออจบที่เก้าอี้แน่ๆ
อุ๊ย
ตับ ต้องเดเข้าไปอีกอุ้ยอันนี้ทางนี้ เดเข้าไปอีกมันถือปลายมันงาออก อุ้ยไฟไหม้มืออีหล่ะไฟไหม้มือขอโทษ
อุ๊ย
ได้แล้ว
เออ เดี๋ยวเพิ่งอันนี้เยอะอีกก่อน อืมทางงามแห้ง
หือ
งามแบบงามแห้งอ่ะ ตัวบ่ต้องยามันหึงมันสิยุงสั่นละนอกจากตัวเอามือปัดออก มันค่อยสิออก อันนี้ก็โหดเกิน โหดเกินหัวหน้า มันก็โหดเกินไปหัวหน้า
ว้า มันจะเข้าปาก
นี่ นี่ของแท้ของแท้เองนะดูไว้ <laughs> นี่ของแท้ ทำยังไงอ่ะเอาทีนี้เอาแม่มันออก
ก็เขี่ยออกสิ น้องไปอยู่บนต้นไม้เหมือนเดิม
หนูไม่หยุดข้างบนนะได้ได้เหลืออะไรไว้ให้ไหมเนี่ย
เหลือไว้อยู่นั่น
ไหน
นั่นไง
อุ้ยเหลือไว้อยู่นะนั้นนั้นเหลือไว้อยู่นั้นนั้นนั้น ไปใส่ปากกูซะ เหลือไว้อยู่นะนั้นนั้น
พอแล้วตัดออก
ฉันไม่ได้ทำไฟโดนเธอนะ โอ้ยฉันไม่ได้ทำเธอนะฉันลืมข่าว ไป
อือหือ ได้ยัง
มันแบบมันรังใหญ่มากอะ
ใช่
ตัวนี้มันหักเลยอะ